สวัสดีครับช่างครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพ่อช่าง
ผม
<chuckles>
เป็นจังไดงวดที่แล้วเสียดายเนาะ
เสียดายนะครับ
อืมอืม
แต่ว่ามีเอฟ
เสียดายครับ
ซีคอมเมนต์เข้ามาอยู่เดะพ่อช่าง ฝันเห็นเต่านี่เขาเจ้าว่า สี่สาม
เขาก็ว่าอยู่
ผู้ลางคนเขาเจ้าก็ว่าสี่สามค่ะ
มันแปลบ่ถูก <laughs> แม่น
แต่เราแปลบ่ถูกเนาะพ่อเนาะ ค่ะ
ครับ
ผมไปนวลซีๆก็หมดบักหลาย
<laughs>
ช่างเพิ่นว่ามักสี่หาสี่หาสี่สี่สี่งวดที่ผ่านมาท่านผู้ชมนะครับจังไดฝันแล้วบ่ครับ
ครับ ฝันแล้วครับ
ฝันแล้ว
งวดแรกผมก็ฝันอยู่มื้อแรก
ครับ
คืนแรก มื้อต่องวดนั่น
ครับผม โอ้
ก็ฝันว่าที่แบกปืนยิงไก่นี่แหละ
ครับ
ไก่น่ะบินสูงสูงเดะ
อืม
แต่ว่าบ่ได้เลขเดะ
ครับ อืม
ไก่ตัวนี้บินสูงแรง แต่ยังบ่ทันได้ยิงดอกมันบินสูงแรง
ครับ อืม
อืม
มื้อแรกผมฝัน ผมฝันสั้นๆหนึ่งดอก
ครับ
มาฝันคืนที่สองนั่น ผมมาฝันว่าผมขี่รถทัวร์
ครับ
ปอเก้าครับ
ปอเก้า
แม่นขี่รถทัวร์ปือเก้าไปนำป่านี่แหละ
อ ม ครับ
ปอ เก้า
แม่น
ขี่เขาในป่า
ขี่เขาในป่านี่แหละเขาจอดให้ผมลงในป่า
ครับ
ก่อนที่จอดนั่น
อืม
ผมให้เงินเขาหาแบงค์ห้าสิบนั่นสองใบ
ครับ แบ่งหาสิบสองใบ
สองใบ เขาทอนให้ผมมานั่นสามสิบบาท
ครับ
ก็ให้ผมลงรถป่ะนี่
อืม
อืม
ไปลงป้ายหกหาครับ
โอ
ไปล้งป้ายหกหาเลย
เออ
<laughs>
ฝันสั้นๆลงป้ายหกหา
ลง ลงหงลงไปหกหา ขี่ปอเก้า
ปอเก้า
ครับลงไปหกหา
ครับ
แล้วก็ให้เงินเท่าไหร่ครับ
ให้เงินนั่น ผมให้เงินเขาน่ะห้าสิบบาท ผมลงรถเขาทอนให้ผมสามสิบบาท
ครับ ครับ
ผมก็ลงรถไป ไปลงป้ายหกสิบห้า
อืม
ผมฝันบ่ยาวเลยบ่เฒ่างวดนี้ผมฝันบ่ยาว
เอา ฝันแบบนี้ก็มีแต่ตัวเลขที่พี่น้องนะครับมี
ผมก็ฝันบ่ยาว
มีทั้งเก้าปอเก้า
ปอเก้า
นะครับ
แต่คนน่ะหลายหลาย
ปอ
คนหลาย
จอดให้ผมลงกลางป่าเนาะ
อืม
ผมเอาเงินให้เขานั่นค่ารถเขานั่นแบ่งห้าสิบสองแบ่งเด้ให้เงินให้เขาครับ
ครับ แบ่งหาสิบสองแบ่ง
เขาทอนให้ผมมานั่นสามสิบบาท
ครับ
ผมก็เขาก็ไล่ผมลงรถเนาะ
อืม ครับ
ไปลงป้ายหกสิบห้า
ครับผม
ตอนผมไปลงนะ
ค่ะ
ผมก็ตื่น
อืม
ผมฝันบ่ยาวเลย
ครับ
ค่ะ ฝันบ่ยาวแต่แม่นแต่ตัวเลขเนาะพ่อเนาะ
แม่นผมฝันบ่ยาว
อืม
ค่ะ
ก็กำเอาเงินสามสิบบาทแล้วก็ลงรถเลย
ครับ
ผมฝันบ่ยาววันนี้ครับ
ก็มีเลขก็จะมีอยู่หกห้ามีห้าศูนย์นะครับแล้วก็มีศูนย์สาม
ฝันแบบสั้นๆ แต่เก้าตัวเดียวปอเก้านี่ผมก็แปลบ่เป็น
ครับ
บ่แปดเก้าบ่
อืม
ผมบ่แปล
<laughs>
ครับ
ผมเห็นแต่เลขเก้า
เห็นแต่เลขเก้า
อืม
แม่น
แต่ว่าฝันตรงวันอะฝันได้เป็นยิ่งไกล
ยิงไกลครับ
ไกลบินอยู่สูง
บินอยู่สูงแฮงแต่ว่าบ่ได้ยิงมันไดมันจะบินเซินไปเซินมาสูงตัวเดีย้วนี่แหละ
อืม โอ ครับ
ไก่ตัวนี้บินสูงแฮง
อืม
บินสูงสูง ไก่ตัวเดียวนี่
ครับจะมาบ่นบ่งวดนี้
แต่ว่าคืนที่สองมาก็จัก แต่ว่าผมเห็นมันบินสูงแฮงสิยิงก็มันบ่ให้ยิง
ครับ ครับ อืม
มันบินอยู่หั่นแหละ
อืม
บินสูงแฮง
ครับ ถ้า
ไก่ตัวเดียวนี่
ถ้าตีตีเป็นตัวใดละสร้างมักตัวใดงวดเนี่ย
การผมตีนะ
ครับ
ผมจะตีศูนย์สาม
ครับ
ศูนย์สามบน
ครับ
หกหาผมยิงใส่ล่างเลยครับ
อืมถ้าเลขสี่โตวมันจะเป็นเลขห้าโตวที่จะมีเก้า
มีเก่าจัก
มีหกมีห้ามีศูนย์มีสาม
แต่ว่าให้ เอฟ ซี จับเอาเก่าตัวนี้ไปใส่หม่องไหน
ครับ
คันสิใส่ผมก็ใส่เก้าสามตัวเดียวเท่านั้นแหละครับบนเลย
อืม ครับผม
อืม
เก้าสามศูนย์สามบนครับ
ครับ
ผมตีให้หกหาผมเน้นใส่ล่างเลยครับ ตัวเดียวไม่เดียวเลย
อืม
เอาโค้งสุดท้ายเลยครับบ่าวเฒ่า
ลงเลนมาครับผม
ครับโค้งสุดท้ายไปเลยเพราะว่าผมบ่ฝันดุดอก
อืม ครับ
ผมสิฝันทีเดียว
แฟนบ่ฝันบ่
ค่ะ
บ่ครับบ่เห็นเราเว้าหยังเลย
เอางวดที่แล้วมาฝันว่าเกี่ยวกับเบ้าเถาเลข
แม่นครับ
เลขเบ้าเถาเขาเด้
คือฝันเกี่ยวกับครูบาเลยครูบาแล้วก็เข้า
อืม ครับ อืม
ผมฝันบ่ยาวครับงวดนี้แต่ว่าเก้าผมก็หาตัวใส่บ่ได้
อืม ถ้าเลขนี่เลขจะมีอยู่นะครับ มีเก้านะครับ
เก้าสามครับ
อ่า มีเก้ามีหก
แม่น
หกหาลงไปหกหา
ครับ
ขี่รถทั่วนี่
รถทัวร์ปอเก้า
ปอเก้า
ครับ
ลงไปหกหา
หกห้า
แล้วก็ให้เงินหาศูนย์
กำ ให้เงินมาสามสิบบาทครับ
อ่า
ผมกำเงินมาน่ะสามสิบบาท
แล้วเงินหาศูนย์อันไหนที่ว่าหาศูนย์สองแบ่ง
แบงก์ห้าสิบสองใบ
เอาจ่ายเขาครับ อันนั้นผมจ่ายเขาไป
อ่า ครับ
ค่ะ
อืม
ผมสิจ่ายเขาไปอันนั้นนะนั่นแหละ
โอ้
มันมาแบบนี้ครับ
มาแบบนี้
ครับ
ครับ จะบ่แม่นอ่า
คันว่าลงรถไปเห็นป้ายผมก็ว่ามันต้องอยู่ล่าง
ครับ ครับ
อืม
หกห้า
อืมก็จะบ่แม่นเก้าหกห้าศูนย์ศูนย์สามบ่ครับ
คันว่าตรงครับ ครับ
เลขหกตัวไปเลย จับใส่เอา นี่
ให้ เอฟ ซี จับตรงรู้ให้จะให้ผมจับตัวเดี๋ยวมันจะซุยไปอีก
อืม นะครับ เลขนี่คือบ่าวเฒ่าเขียนตามที่เพิ่นฝันเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าช่างนี่มักตัวไหนครับสองตัว
นี่แหละครับ คันสองตัวผมเอาเก้าสามครับบน
เก้าสาม
ครับ กับศูนย์สามบนครับ
เก้าสามกับศูนย์สาม
บนเลยครับ แต่ล่างผมยิงเม็ดเดียวให้หกหาไปเลย
ครับผม ครับ
อืม
ล่าง
หกหาตัวเดียวเลยครับ
หกห้าครับผม
เม็ดเดียวเลยครับ
อืม หาศูนย์นี่บ่มักบ่ จับเงินแบ่งหาสิบ
ก็แล้วแต่เขาสิตีเอาครับอันนี้
ครับ อืม นะครับเบ้าเถาเขียนไว้หกตัวได้อพี่น้อง
ครับ
นะครับ เขียนตามที่สร้างคนฝัน
แต่ถ้าผมเห็นผมก็เห็นแต่ตัวส่ำนี้แหละครับ
ครับ
สิตีให้ส่ำนี้
อืม
ผมบ่ให้หลายหาง
ครับ อืม เอา
ผมเน้นให้สามประตูนี่เลยครับ
ครับ เน้นให้
บนล่าง ครับหกห้าล่าง
ครับ
เม็ดเดียว
อืม
อันนี้ก็เน้นให้แค่นี้แหละครับ
แต่ว่าหาศูนย์นี่บ่บ่บ่ตัด
บ่ผมบ่ตัดครับ
อ่าบ่ตัดก็เขียนตามสร้างนะพี่น้องเด้อ
ครับ บ่ต้องตัดครับ
เอาเบิ่งน้ำกันนะครับผม
บ่ต้องกลับดอกครับ เอาแล้วตรงๆนี่แหละ
บ่ตั้งกับ สร้างคนว่านี่สามตัวมีมักบ่
ให้โค้งสุดท้ายไปเลยครับ
นะครับบ่าวเฒ่าเขียนนี่เด้อพี่น้องเด้อ ช่างเพิ่นว่า ได้ฝันขี่รถปอเก้า
ครับ
ลงไปหกสิบห้า
ครับ
นะครับ แล้วก็ยื่นแบ่งหาสิบให้สองแบ่ง
สองแบ่ง
กลายเป็นห้าศูนย์
ครับ
แล้วก็เพิ่นทอนมาสามสิบ
ครับ
นะครับบ่าวเฒ่าก็เขียนศูนย์สาม
ครับ
นะครับได้เลขหกตัวเลยท่านผู้ชม เก้าหกห้าศูนย์ศูนย์สาม <laughs> จับวินเอา
ครับ
นะครับนะแต่ว่าช่างเพิ่นตัดให้เพิ่นว่ามักศูนย์สามเก้าสามมักบน
ครับ
ล่างหกห้าคู่เดียวอืม
เพราะว่าผมลงรถนะนะ
ครับ
ผมไปอยู่น้ำป่ายหกห้าอยู่น้ำปลา
ลงก็ก็เลยคิดว่าล่างนี่เป็นหกห้า
มันสิเป็นรางครับ อาจมันสิเป็นราง
อืม ครับผม
เพราะว่าพวกนี้ผมอยู่เทิงรถครับ
อ่า เอาและไอ้ที่สร้างยื่นเงินให้เพิ่นห้าสิบนี่
คือว่าจ่ายค่ารถเขาครับ
บ่ อ่าบ่ตีแม่นบ่
ผมจ่ายเขาแล้วผมบ่ตี
บ่ตี
บ่ว่าผมจ่ายค่ารถเขานะ
อ่า อืม
แล้วเขาให้ผมลง
อืม
เขาลงผมไปอยู่น้ำปลายหกสิบห้านี่แหละครับ
ครับอืมหกห้านี่ผมก็ได้ไว้หลายเลยเด้อครับท่านผู้ชม
แม่น ผมก็เลย
ลอตเตอรี่ก็ได้ไว้หลายแล้ว
ติดไว้หกห้าไว้เลยล่าง
นะครับ หกห้า
ครับ เน้นให้สามคู่นี่แหละครับ
อืมสามตัวบ่มีตัวมักบ่สามตัวนี่เก้าหกห้าบ่บ่มักบ่สั่ง
คัน คันว่ามักสามตัวเอาเม็ดหนึ่งก็ได้ครับ
ตัวได้ละสั่ง
ผมเอาเก้าศูนย์สาม
เก้าศูนย์สามโอ
ครับ
้
เอาเก้าศูนย์สามครับ
เก้าศูนย์สามนะครับท่านผู้ชม
ให้เม็ดเดียวเก้าศูนย์สาม
ครับ
ครับ
สามตัวแขนแขนเก้าศูนย์สาม
สำนั้นเลย เอาสำนั้นเลยครับ
ครับผมอืมนี่พี่น้องช่างเพิ่นว่าบ่ต้องเอาหลายตัว
ครับ
เนาะครับท่านผู้ชม
ต้องอะไรตัวดอก
นี่บ่าวเฒ่าเพิ่นมักถ้ามักก็มักชุดนี้แล้วพี่น้องเอ้ยศูนย์สามก็มักอยู่เด้พี่น้องนะครับมักกะหกห้าศูนย์
คือสิเข้าอยู่ดอกงวดนี้ เอฟ ซี คือสิเข้าอยู่ดอก
ครับ
<laughs> มันสุยมาหลายงวดแล้ว
เออเอานะครับช่วงก่อนปลายปีเขามาสองสามงวดติดนะครับ
ครับ
เลขสร้างนี่พี่น้องแม่นเด้อนะครับอืมงวดที่แล้วนี่ตีบ่ถือซื่อๆสร้างเพิ่นว่าได้ขี่เต่าใหญ่นี่มีสี่เพิ่นว่าจังไดก็มีสี่
จั่งใดก็มีสี่โอ้ย ผมเล่นคักเดียวนี่
อ่า มักคักก็ยังสี่สี่สร้างเพิ่นว่าเพิ่นมาสี่สามเนาะสร้างเนาะ
สี่สี่ ครับ เล่นเป็นพันหมดละตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
อืม <laughs> เออ
สี่สี่สี่สองหนึ่ง
อืม
แต่มันออกมาผมอุตส่าห์
ค่ะ
ครับ
ลุ้นแล้วสี่แล้วแม่นคักๆผมมา
อืม ครับผม ฝันมาสี่สามติ
หลอดป่องครับ
เอาไอ้ที่ฝันฝันมาเห็นไก่ไก่จะตีเป็นเด้อ
เห็นไก่นะมันบินอยู่ครับบินสูง
อืม
อืม
บ่ว่าเลขมันต้องมีสูงแหละ
อืม อืมเลขสูงก็ต้องเป็นเก้าไปแล้ว
ครับ เป็นเก่านี่แหละ
เก้าห้าเก้าหกขี่รถปอเก้า
ครับปอเก่า
นะครับ แล้วก็ลงลงป้ายหกสิบห้า
ลงแล้วก็ ครับ จ่ายเงินเขาห้าสิบบาทสองใบนี่แบ่งห้าสิบสองแบ่งนี่เขาทอนมาน่ะสามสิบบาทก็ให้ผมลงรถ
อืม ครับ อืม
ไปลงอยู่ป้ายหกสิบห้าแล้ววะ
อืม ครับอืม
ก็ให้ผมลงเลย
ครับแต่ว่าหาศูนย์นี่บ่มัก
บ่ครับ
อืมมักศูนย์สาม
แม่น
ศูนย์สามเก้าสาม
ครับ เอาโตเห็นเห็นนี่แหละครับ
สามตัว อืม
เอาโตกำเงินเอาโตให้เขาบ่เอาดอก
เอาตัวกับเงิน
โตกำเงินไว้นี่แหละ
เออเอาตัว
ค่ะ
ลงรถนี่แหละครับ
กับเงิน เอาแคปหน้าจอได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับผมช่างทำห้องน้ำวัดป่านะพี่น้องเนาะ
ครับ ครับ
งวดนี้หาได้โชคด้วยครับท่านผู้ชม
ครับ
หกตัวนะครับเก้าหกห้าศูนย์ศูนย์สามอันนี้บ่าวเฒ่าเขียนตามที่เพิ่นฝันเด้อท่านผู้ชมนะครับรถปอเก้านะครับลงป้ายหกห้านะครับหยิบเงินห้าสิบสองใบ เข้าเจ้าทอนมาให้ศูนย์สามสามศูนย์แต่ว่ามักศูนย์สามที่สั่ง
ครับ
ทอนไม่สามสิบ
ครับ เอา ศูนย์สาม นี่แหละครับ
ศูนย์สามเก้าสามสามตัวเก้าศูนย์สามหางเดียว ล่างนะเพิ่นลงเพิ่นว่าลง <coughs> ลงที่ป้ายหกห้าเพิ่นว่าหกห้าจะมาล่างเด้อพี่น้องเด้อนะครับเอาแคปหน้าจอท่านผู้ชมนะครับงวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผมเอาขอบคุณ
เอาโค้งสุดท้ายเลยครับ มันคือจะบ่ได้ฝันอีกดอก
<laughs> เอา หาใกล้ๆได้หาบ่ฟันอีกบ่สั่ง
คือสิเดี๋ยวฝันเนี่ยผมสิไลน์หาครับสิโทรหาเพราะว่า
อ่ะได้ นะครับหาแฟน หาแฟนสร้างเพิ่นก็ฝันแม่นเด้
ได้อ่าเฟซแล้ว
ค่ะ <chuckles>
<laughs> เอาขอบคุณสร้าง
ครับ สวัสดี
นะครับ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะพ่อช่าง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมครับโชคดีได้อพี่น้องมันมันเฮงๆเรื่อยๆสวัสดีครับ
ค่ะ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ